เสร็จสิ้นภารกิจไปแล้วนะคะสำหรับ How You Like That ค่ะเมื่อคืนนี้นะคะสามารถนะคะทะลุ 100 ล้านวิวบน YouTube ได้สำเร็จค่ะ โดยใช้เวลาเพียงแค่นะคะ 32 ชั่วโมงนะคะ 25 นาทีโดยประมาณนะ ก็ถือว่าเป็น MV ค่ะที่ใช้เวลาน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เคยทำกันได้เลยนะคะ ก็นะด้วยพลังของ Blink นะคะ เลยทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นค่ะ ก็ปรบมือรัวๆนะคะ ให้กับทุกคนนะคะที่อยู่ร่วมกันมานะคะ ต่อสู้ร่วมกันมาเนี่ย2 คืนแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สภาพตอนนี้ <laughs> ฟื้นกันแล้วหรือยังนะคะ แอดก็เพิ่งจะฟื้นขึ้นมานะ เพื่อที่จะทำข่าวนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะเดี๋ยวสาวๆ Blackpink นะคะ ก็จะมีไปออกรายการ inkigayo นะคะของ SBS นะคะ แน่นอนค่ะว่าถ้าใครนะคะอยากจะดูนะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ปักหมุดเอาไว้ที่คอมเมนต์แรกค่ะ โดยจะเป็น Comeback Stage นะคะ ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกเนาะในเกาหลีนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยไปเป็น Comeback Stage ของอีกรายการหนึ่งนะของคุณจิมมี่นะคะ คราวนี้ค่ะขึ้น stage ของเกาหลีนะ SBS inkigayo ค่ะ ตอนบ่ายโมง 40นะคะ ก็ใกล้เวลาเข้ามาทุกทีแล้วค่ะ เหลืออีกประมาณแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ก็เลยมาแจ้งข่าวตรงนี้ค่ะ รอเชียร์นะคะ สาวๆ Blackpink กันได้เลยนะคะ ลิงก์ที่มีนะก็จะมีทั้ง YouTube นะคะ แล้วก็มีทั้งแบบโหลดแอปนะ คือตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าโหลดแอปเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นในแอปหรือเปล่าอะไรยังไงนะคะ ก็เตรียมตัวแล้วกันค่ะ ไปรอดูเนาะบ่ายโมง 40นะคะ โดยประมาณค่ะ แอดก็มาแจ้งข่าวสารให้ทราบนะคะ อย่าพลาดค่ะ เจอกับสาวๆ Blackpink นะคะ ใน stage ของ inkigayo ค่ะ ก็ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า